สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาครับได้เดินทางมาถึงวัด ปู่หนองหลักเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อพา FC มาตามแนวทางตัวเลขนะครับประจำงวด วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับ ว่าแนวทางตัวเลข ของปู่ครับสิเดินทางไปที่ทางใดประจำงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับงวดที่แล้วนะครับให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับ FC เฮา ที่ติดตามคลิป กะคงสิได้รับชมกันแล้วนะครับ ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างครับเฮามาติดตามต่อนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่โชคที่หมัน นะครับที่ซื้อบนซื้อล่างกะคือสิหมันกันนะครับงวดนี้เฮามาติดตามต่อเลยครับว่า แนวทางตัวเลขของปู่หนองหลักประจำงวดวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้ ครับสิเดินทางไปทิศทางใดครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงปู่หนองหลักนำกันเลยครับ
ถ้าสูตรเก่าบ่
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เอา
จ้ะ
กราบ
กระเป๋ามา
เจริญพรจ้ะ
นมัสการปู่
ค่ะ
เจริญพรจ้ะเจริญพร
มาติดตามแนวทาง เป็นจังไดปูเน้นบนออกล่างเน้นล่างออกบน
ไม่สูตรเก่านี่แหละเขาดูมันจะไปจังใดงวดน่ะ
ครับ
คันเอาเป็นบนล่างนี่ถือข้างบนข้างล่างเนี่ยปู
ตัวเก่าตัวหนึ่งมันเป็นบนล่าง ตัวหนึ่งมันเป็นล่าง
ครับ
ตัวหนึ่งเป็นบน
เอาเดี๋ยวพี่น้องเสียวหลักฐานให้เบิ่ง นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ ปูให้ล่างไปออกบนให้บนออกล่าง พี่น้องแต่ว่าตัดแล้วเหลือหน่อยตัวเด้พี่น้องเหลือบนสองคู่
แม่น
ล่างสองคู่ ถ้าจำว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหาใบเก่าให้เบิ่ง
นี่นะ
ถ้าซื้อบนซื้อล่างก็สิถูกอยู่เนาะปู่เนาะ
จังใดเป็นจังนั้นบ่มีนี่สรุปชุดสรุปนะ
ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน ชุดสรุป
แม่นบ่ ของหนูอยู่ไสซั่นน่ะ
มันบ่ใช่ชุดนี้อีกชุดหนึงนั่นแหละ อยู่ไสแล้ว ชุดสรุปบ่เขา
เอาก็ชุดสรุปตัวปู่เขียนให้หนูไหม สรุปตัดเอาดินี่ดิ นี่ดิ
ชุดนึงตัวนี้เป็นสูตรใหม่สูตรนี้นะเนี่ยกำลังจะหายลงแล้วเนี่ย
บ่แม่น
นี่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ให้แล้ว
83ออกบน
นี่แหละชุดสรุป
24ออกล่าง
นี่แหละชุดเก่านี่ชุดสรุปเลย
สีสรุปเลยนะคะ เอาบุรุษน้ำกันต่ออีกพี่น้องเห็นบ่นี่24 38 โอ้
ง่ายบ่
ให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง
ง่ายบ่
เอาจบเจียปูให้มัน
เอามาดูงวดนี้มันเยอะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างไปโลดนะค่ะปู
งวดนี้เขาดูมันเยอะไปจังใดของมันอีก
<laughs>
ภาษาบ่ได้ไปตักเองไหม
เนี่ยเนาะปู เอาอัน
เลขคำนวณเป็น
เล ขสวดปูกับเขาพี่น้องเลขสวดกับเขา เดี๋ยวละปูเห็นบ่738เห็นบ่พี่น้องเลขสวดนะคะ เห็นบ่เนาะ เลขสวดกับเขางวดนี้สิสวดหยังคะปู่งวดนี้
มันสิสวดเตารีด
ถือกันเบิดวัดพี่น้อง
บ่ถูกแต่คนบ่ซื้อ
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อ <laughs> ปู่ว่าบ่ถือแต่คนบ่ซื้อเพราะว่าเลขนี้ปู่ไปสวดอยู่ทางเหนือพี่น้องถือเบิดวัดค่ะพี่น้องถือเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ
บนสูตรเก่าและสูตรตัด
ปู่ก็ถือเบิดสุลูกเนาะค่ะได้ผู้ละหลายหมื่นหลายแสนเนาะค่ะเนาะ
บ่ซื้อแต่คนบ่ถูกบ่ถูกแต่คนบ่ซื้อ <laughs> สูตรเก่า
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อติ
เขียนผิดอีกแล้ว
เนี่ย
อ้าว
ว่าแล้ว
<laughs>
3 4 3 5
ลมดีแท้ เลย
4 4 4 5 5 5 4 5 5 38 39
อันนี้เป็นชุดบนบ่คะเนี่ย
48 49 58 59บนสูตรที่ลงล่างของงวดว่างั้นแหละ
สูตรบนที่ลงล่างงวดเมื่อกี้ บัดนี้สูตรล่างที่ขึ้นบนได้บัดนี้
สูตรล่างที่ขึ้นบนสูตรบนที่ลงล่าง
นี่สูตรล่างคำนวณไว้แล้ว สูตรล่างมัน สูตรล่างมัน 9 1 3 6 7 8นี่สูตรล่าง สูตรล่างมี 9 6 9 7 9 8 1 6 1 7 1 8 3 6 3 7 3 8ล่าง ล่างดับ6ดับตัวแรก6ตัด6ทิ้ง สายตัดอย่างเดียว
ดับหกบ่ปูงวดนี้
หกดับบ่คะงวดที่ผ่านมาดับล่างเฮาอยู่บ่ค่ะเก่ากับ
ดับเก่าก็5
ดับเก่ากับหาเนาะ
ดับอยู่
อยู่
งวดนี้ดับหกเนาะปูล่าง
ดับหกล่าง
ดับ6ล่าง บนดับ5
โอ้ บนดับห้าล่างดับหกเนาะปู
ดับ5ตัดลัก5ออก
เราไล่ซื้อกล่องเองเขาเลย
ตัดลัก5 ตัวไหนอะดับบน ตัวนี้เป็นยังไง8กับ3บวกกันได้เท่ากับ
11ได้11
ดับ1อันนี้ดับบน
ดับบน ดับ1กับ5
อ๋อ บนดับ1กับ5เนาะปู่
บนดับ1กับ5เด้อพี่น้องล่างนี้ดับ6นะคะ
ดับ6เดี๋ยวเบิ่ง
ดับของปูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อีกสูตรหนึ่งก่อน
งวดที่แล้วก็ดับอยู่
มันดับอยู่
แม่นงวดนี้ก็สิอยู่คือเก่านั่นบ่
เบิ่งอีกสูตรหนึ่งก่อน
ดับอยู่มาดับอยู่นี่มาหลายงวดแล้วเนาะปูเนาะที่ลงให้เนาะ
ดับล่างนี่อยู่แต่ดับบนเนี่ย ดับบน
บอกง่ายๆพี่น้องดับล่างนี่อยู่ทุกงวดแต่ว่าดับบนนี่มีผาดอยู่อันนี้เว้าแบบตรงๆเลยพี่น้อง
ดับบนนี่อยู่
ดับล่างนี่บ่ผาดแต่ว่าบนนี่ มีผาดแน่
ดับล่าง6ขาดเลย
ดับขาดเลย6บ่มาแน่นอน
บ่มาชั่วปั๊บ
จังใดก็บ่มา6เนาะปู่
เอาพี่น้อง6ดับล่างชัวร์
ชัวร์ 100% แล้วบ่มาแล้ว6
ว่าแห่งปูดับหลายสูตรแล้วพี่น้องนี่ปูไล่นี่นะคะดับ2สูตรดับ6
ล่างดับ6ตัด6ทิ่ม
สิเหลือ
บนดับ1กับ5ตัวเลขเด่นเด่นเด่น ตัวนี้เด่นงวดที่แล้วมันขึ้นบน6 7 8นะ
ตัดแล้วบ่ปู่
6 7 8ตัวนี้มาได้6 7 8
เลขติดมาค่ะเขียนติดให้น้ำนะคะปู
เลขติด
เลขติด6 7 8เนาะ
ติดบนละงวดก่อนมาบน
บนล่าง
งวดก่อนมาตัวนี้ได้ตัวเก่าตัวเก่า ถ้าดับ6ถ้าเป็นเลขล่างงวดก่อนมาบนวันนี้ชื่อมาบนชื่อมาล่าง
ค่ะ
มีแค่นี้เลขติด
เอาบนยัง38อีกอยู่บ่ครับปู บน
ตามสูตร
ตามสูตรยังมี38เหลืออยู่เนาะปู่เนาะ ยังมาอยู่
ก็ตัดออกก็ได้ มันออกแล้ว
เพื่อมันออกซ้ำเด้ปู่ <laughs> ถ่วงปึ๊บตัดปั๊บ
ถ่วงมาได้ตัวนี้
ตัดออกก็ได้เนี่ย
เพื่อมันออกซ้ำ2งวดติดเด้ปู่
ก็บ่แน่
แม่นมันเคยออกอยู่ซ้ำกัน
เด็กติดยังมีแค่นี้แหละ ยังรอสรุป แต่เน้นให้ก็ยังเน้นไว้ยังเน้นนักมักลักเจ็ดนี่แหละ
อืม
แต่ว่าบน นี่ยัง บนจะคำนวณเบิ่งเลขก่อน เอาตัวนี้ไปก่อนเนี่ย
เด่น
อืม
39บ่ปู่
อืม
โอ้ ล่างนี่97 17 37
อืม
เด่น7
บนเอาตัวนี้ไปก่อน สูตรบนงวดก่อนลงล่าง
แม่น
สูตรล่างขึ้นบน
งวดนี้สิตรงบ่เนาะหรือสิเป็นจั่งใด
นี่หลักสามยังตรงกันเลขอยู่เลยเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> พิจารณาเบิ่ง
เอาชัดเจนแล้วพี่น้อง เอา
มีแค่นี้ละ สูตรเก่า
เอ้ส่ำนี้ติ
สูตรใหม่งวดที่สอง
เหลือจักคู่
เอาพี่น้อง
สูตรใหม่งวดที่สอง
บ นดับ5กับ1ติดบนล่างก็คือ6 7 8นะคะ แล้วบนนี้ปูคัดแล้วเหลือ3 4 4 4 3 9 4 9 4 8นะคะ บน
แม่น
ล่างดับ6นะคะ เหลือ9 7 1 7 3 7 9 8 1 8นะคะ
38ตัดไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ แต่ว่าปูขีดเน้นให้ก็คือ97 17 37นะคะ
เน้น
บนวงกลมเน้นให้39เม็ดเดียวนะคะ เอาชัดเจนแนวทางตัวเลขนะคะเนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะปู
สาธุครับ
สาธุ
เฮงๆรวยๆ
ครับ
แตกอีกบนล่างเนาะงวดนี้
ครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่หนองหลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางครับหวังว่า FC ครับ คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยพิจารณาครับไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ครับ FC ที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องเฮาครับวิลัยให้โชค และก็ FC ใหม่ที่เข้ามา ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่พลาดข่าวสารครับ เพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามหลายสำนักนะครับเพื่อมีสำนัก ใดสำนักหนึ่งโดนอกโดนใจพี่น้องเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ